สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้บ้านน้องฝ้ายอากาศดีมากเลยค่ะพี่ๆ วันนี้น้องฝ้ายมารดน้ำต้นไม้นะคะ ผักน้องฝ้ายก็ได้โตแล้วค่ะ งามมากเลย วันนี้น้องฝ้ายจะเก็บผักคะน้าไปให้น้องทิวทำข้าวผัดไข่ใส่คะน้ากันค่ะพี่ๆ น้องฝ้ายก็รดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตัดผักคะน้าไปให้น้องทิวผัดกันเลยค่ะ น้องฝ้ายตัดไปพอกินค่ะพี่ๆ จานเดียวก็น่าจะพอแล้วนะคะ น้องฝ้ายก็ได้ปลูกผักชีไว้ด้วย ผักชีก็น่าจะโตแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดี๋ยวน้องฝ้ายจะตัดเอาไปแอมกับข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวน้องฝ้ายจะพาไปเก็บมะนาวอีกสักสองสามลูกค่ะ นี่ค่ะมะนาวที่น้องฝ้ายปลูกไว้ นี่ตัวนี้นะคะ จะมีข้างในจะมีเม็ดเดียว ทิวทิว นี
อะไรอ่ะ
่ ผักที่เราปลูกไง
เอ้าตัดมาทำไมอ่ะ
ทำข้าวผัดไข่ใส่คะน้าให้เขากินหน่อยดิ
เขาว่าใครไทยคณะ
ใช่
ได้เลยเดี๋ยววันนี้ไอทิวจัดให้ ล้างผักที่ฝ้ายตัดมาเลยครับผมกระเทียม น้ำมัน ใส่กระเทียม ใส่หมูลงไป ใส่ไข่ลงไป ใส่ข้าวลงไป ฝาเขียว ซอสหอย ผงนัวนัว น้ำตาล เอ้าลืมใส่คะน้าใส่คะน้าเลยครับผม มะเขือเทศ ตักใส่จาน ไป เรียบร้อยแล้ว
โอ้
กินเลย
น่ากินน่ะ โอ้คะน้าแบบ สดๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหปลอดสารพิษ อือหือื
อ
เป็นไง
ม อร่อยอ่ะ
แกมด้วยแกมด้วย เออ
ผักคือแบบว่า กรอบ สดมาก
อือหือ
อื มขอหมดนี่เลยละกัน
โอเค